อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Baw Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เกม laghaim Online เซิร์ฟไก่ปิ้งนะครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาตีอาวุธ สามร้อยยี่สิบ บวก สิบห้า เป็นอาวุธ สามร้อยห้าสิบ นะครับผม สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ สามร้อยยี่สิบ บวก สิบห้า นะครับ กับเงิน ห้าร้อย เอ็ม นะครับผม ส่วนเหรียญ cashback นะครับ เวลากดถ้าอาวุธเราแตกเราจะได้คืนมา สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ คือได้คืนมาครึ่งหนึ่งนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ มีเงินแค่ ห้าร้อย เอ็ม นะฮะ มาดูกันครับ เดี๋ยวขอเปิดเพลงเป็นสิริมงคลก่อนนะฮะ จัดไป ต้องมีสิริมงคลหน่อย สิริมงคลแบบโยก <laughs> เอ้า มานะครับ มานะครับ ต้องมานะฮะ ต้องมาแล้วแหละมาดูกันเลย ต้องติดนะ ต้องติด ต้องติด ต้องติดอย่างเดียว การตีนะครับ จะต้องกดไปที่ก๊อตนะครับผม ห้าร้อย เอ็ม นะทุกคน โอม เจ้าแม่กวนอิมช่วยลูกด้วย ปึ้ง โอ้โห ติดทุกคน โอ้โห ติดทุกคน โอ้โห โอ้โห เย็ดเค เอ้ย นี่ ผมติดมาสองเล่มแล้วนะ กับเพลงเจ้าแม่กวนอิมแดนนะ ใครอยากจะไปลองตีก็ลองกันได้นะครับ เปิดเจ้าแม่กวนอิมแดนตีนะครับ ติดสองเล่มแล้วฮะ โอเค โชว์ก่อน โชว์ก่อน นี่ <laughs> โอเคนะครับ ของคนในกิลนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การตีอาวุธสองไออาวุธสามร้อยห้าสิบนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวจะมาใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อ่ะ สวัสดีครับ